ตาพิดว่าเพิ่งเปลี่ยน ปีนึงละค่ะคิดว่า เพิ่งเปลี่ยน We almost the farm dad.
Woohoo!
<laughs> Oh, you make me scared. Oh no. What do you say? Okay, in the farm dad pick dad go in the repair.
The weed Wacker.
Weed Wacker.
<laughs>
For เครื่องตัดหญ้านะคะ เครื่องตัดหญ้าเซไทย So hard for my say English. เครื่องตัดหญ้าของตาพิษนะคะเรารับพ่อกันนะคะ จะไปอากาศอำนวย รอหลายรอรอกันนี่รอ ดูตาพิษรอดูนะไปขอเด้อทางนี่
เออ
ของข่อยมีอยู่เฮือนน่ะเขาได้ไปแล้วเอาไปทางเดียวก็ได้ดอกพะสัน
บ่เอาไปบ่แล้ว
ไปไปโอ้ยผู้น่ะมือนี่รอ handsome man
รอแล้วบ่ได้เอาจำได้นั่นเอามีแต่อันนี้แหละเฉพาะซื้อน้ำมันอยู่
เออมามา
หาเลยซื้อใหม่
ได้ซื้อไหม
ซ่อมเบิ่งก่อน
ยันซ่อมบ่ได้นะถ้าซ่อมถ้ามันแพงก็ซื้อไหมถ้าซ่อม Honey, do him handsome man.
What? Oh, wow.
เชื่อว้าว <laughs> Are you take for him, honey? โอ้ย you help him.
Okay.
โอเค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 มาเอาไว้ทางไหนนี่
อันนี้ for oil art.
ไม่เป็นไรนี่
Okay.
Huh?
Right there.
I have an blue one for me
Blue one.
and towel. Come here, Pete. Towel.
Blue towel.
Blue towel.
ห้องไว้ติดเกี่ยวก่อน
เออเออไม่ต้องเลื่อนเด้อพอแล้ว
หมดแล้วบ่เรียนแล้ว
จับอ่ะโอเค ปิดป่ะ
เออเอา
เดี๋ยวแกปิด
ปิดเลยโอ้ยฮ้อน
ฮ้อนแล้ว โอเค on the way อากาศอำนวย Find some store for
I'm annoyed already.
yeah.
So ask Dad where he'd like to go.
Yeah, I know. I can tell you. We go this main road in the left side.
On the left side, main road.
Yeah, main road this I can tell you. ร้านที่เราไปซื้ออันนั้นเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ซื้อเครื่องนั่นแหละเนาะ
จ้า
เออเออ
เลยสี่แยกไปหน่อยเดียวนะ
เลยสี่แยก pass in the signal light little bit.
Oh, past it just a little bit?
ข้างนี้รถเด้อจอด
Yeah, for
Okay.
ข้างทั้งนี้รถ
left side.
จอดหน้าร้านเขารถเด้
Okay.
อ
We can parking in the front them in the front.
Okay.
Yeah.
บอกไว้รถจอดหน้าบ้านเขารถ
Yeah. เออเออโอเค
หน้าไปนี่รถ
we เจอร้านแล้วนะคะ โอเค stop. โอเค
โอ
go.
้ถึงแล้วบ่นี่
อืม
เจ้าอยู่ใส่ชอบมึงเดี๋ยวมา
บ่ได้ใส่บ่เป็นหยังมะ
ใส่ห้ามหยัง
ใส่อยู่แล้วเจ้าแม่สิดาดิบัดนี้ทุกครั้งบ่เตรียมมา
บ่เขา
บ่มีบ่ในกระเป๋า
บ่ใส่ก็มี บ่ได้มา
เอาไปเอา ค่อยๆ โอ้เดี๋ยวเอ๊ะเนี่ย โอเค go กดเอาในพ่อโอเค <laughs> ใส่หมวกอย่างเดียวไว้นี้ ไปฮะยัง
มาหาทางไม่รู้ มันอยากมาหาทาง
เมื่อไงพ่อเนี่ยเป็นอยู่ดีๆตัดเมื่อวานนี่บ่ติดเครื่องเพิ่นอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับ
เอาแล้ว เสียไป
มันอยากได้ของใหม่บ่วะ
ว่าเราได้ซ่อมให้
ค่ะ เรื่องค่ะว่าซ่อมเครื่องตัดหญ้าตาพิษ เอาพ่อเบิ่งมันเป็นหยังมันเป็นหยังก็สตาร์ทบ่ได้
โอ้ยมันดึงบ่ได้
ดึงบ่ได้
ติดอ่ะ
ย่านี่ยังเข้าไปบ่ฮะ
จัก
เบิ่งน้ำมันเจ้าเบิ่ง
พ่อถอย มันสิปั่นขาเพิ่นว่ะ
ปั่นหยังมันบ่ไป อ่ะ
อืม
น้ำมันมัน
<laughs>
อันนี้จะเติมมันจะส่งสองที่
ซ่อมเครื่องครับเอายังครับ
มันขาด
ไป
มันขาดหรือมันหยังละ มันเสียแล้วล่ะ
ระวังด้วยมันน้ำมันดิพ่อ คุณอะน้ำมันดิ
เออระวังอยู่ โอ้ย
เอายังนะ แบตเตอรี่ป่ะ มี16ลิตร800ครับผม
รุ่นใดในขี้ตม
เขานึกว่าน้ำมันเครื่องแห้งตาพิดว่าเพิ่งเปลี่ยนปีนึงละค่ะคิดว่า เพิ่งเปลี่ยน <laughs> ตาพิด
เดี๋ยวผมจะบอกรหัสมันนะผมจะได้ออกเรือมันก่อนเลย
But I think it's going to work. I think he's going to get it to go again.
You not have oil.
Yep.
น้ำมันเครื่องพ่ออยู่เฮือนมีบ่ซื้อไปอีกป๋องหนึ่ง
โอ้บ่ได้โสมาสมผมเนาะ
สู้ยัง
มาเจียผม โซ่ขาดให้แหละคือแบบ
อ๋อพ่อเก่า อ๋อ bill like ice cream look like baby โอเค
เฮ้ยกินบ่
เอาบ่เอาอีบ่
บ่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 
เอา baby มาโอ้ไอศครีม โอ้ไม่เป็นมันมีขนมปังบ่
โอ้มันเป็นชาไข่มุกครับ
โอ้เป็นชา not ice cream tea look like tea like that you want cappuccino
ชาไข่มุก
That's a cappuccino?
yeah look like that เอาแบบนี้ค่ะให้เขาอ่ะ
Yeah, cappuccino would be fine.
โอเคแล้วหนูเอาอ่ะเอาแคนตาลูป
เนี่ย เอาแก้วน้อยหรือแก้วใหญ่ครับ
แก้วเล็ก
แก้วเล็ก10 บาทแก้วใหญ่20ฉีดครีมแบบนี้ก็ 20
you want 10 บาทหรือ 20 บาท
Oh, either, whatever.
เอา 10 บาทเนาะ you
If you want me to have the 10 bottle.
oh you want this one
Yeah.
เอาแก้วใหญ่ให้เขา
ใส่
ของหนูเอาแก้ว เล็ก
Since I suck them down instantly.
ใส่ไข่มุกไหมหรือ
you want the
Bobo?
เดี๋ยว
Yeah, sure.
เอาค่ะเอาแต่วันนี้ล่ะ
How much?
20 บาท แดดคาปูชิโน่ โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอาเทคมา เอาก่อนก็มาก
เออบ่บ่
เอาใส่ยังไงแล้ว
แกห้อนแกก็อยากกินเย็นๆ พ่อเอาก็ได้ที่เอาลูกแคนตาลูปนะมันหอมเอาอีบ่10 บาท
เออบ่บ่
นั่นเด้อตังให้เลยเด้อ
น่าทานบ่
พูดหอนไร มันเป็นอย่างข้าบูคือพังแสดงว่าน้ำมันเครื่องบ่มี
บ่ได้เกี่ยว มันเกี่ยว
มันอันนั้นแล้วมันโดนแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับน้ำเครื่อง
150แกเปลี่ยนได้อีบ่150 โอเค
กำลังมาส่งค่ะ
น้ำมันเครื่อง <laughs> กำลังมาส่งฮอดเครื่องทางแล้วบ่
นี่อยู่นี่อยู่
โอเคค่ะถ้าได้
เอาอัน
น็อตนี่เอา6ตัว
ครับ เดี๋ยวอย่าลืมจัดของที่เพิ่นสั่งให้เพิ่นเด้อแล้วจังบอกใจคิดเงินเพิ่น
เอา
เอาแก้วอีก
มันตกกับโกโก้
ใส่ไข่
เขาผู้ใหญ่ยิงเจ้า
ว้าย
โอ้
ยิงอย่างมันถึงมือหัน
บอกว่าควรจะไปไว้
มา ทางใด
ระวังเด้อมือขาดดิบ่
ทางเดิม
เคยเอา
แม่ระวัง
ตาพ่อบ่ให้เห็น <laughs> ตาพี่
เดี๋ยวเขาก่อน
โอ้ good job ไอ้พ่อ บาทเดียวหลุดเลยตาพี่
เอามาตัวใหม่กัน เติมใหม่อีก
โอ้เพิ่นเปลี่ยนใหม่บ่ก็เปลี่ยนทั้งชุดให้ใหม่แหละแม่นบ่
บ่น็อตมันมาอยู่กับเครื่อง
เอาตัวเลย เอาน็อตใหม่เนาะ
เออ
ใส่ใหม่เลย
ใส่ใหม่
น็อตตัวใดเนี่ยก็เจ้าหน้าเอานะ
เอาสองตัวก็พอแล้วนะ
บ่น็อตนี่เอา
ไปอะไรอยู่
เอา6โตน็อตนี่6โต แล้วก็น้ำมันเครื่อง
Oh,
โอ้ fishing
yeah.
ไปมันเย็นฮอดพี่ เย็นฮอดตับไตแกเวลาฮอด เย็น
โอ้ยบ่เคยกินทีเดียวเนาะ โอ้เคยกินทีเดียว
It's cold.
บ่มีจักเที่ยอยู่พุ่นบ่มีบ่
นี่ โอ้โหได้ไหมแล้วบัดนี้ ตัดดีปะยังระวังขาเด้อ
ได้ไหมมันก็บ่ชอบ มันบ่ชอบบ่ได้ เพราะสามมื้อก็อยู่คือเรา เท่าไรแล้วเนี่ย
150
ฮอดพุ่นเนาะ
ฮะ
140
โอ้ยน่าลดให้เพิ่นน้ำแน่
โอ้ยดีแล้วซื้อร้านไหนก็มีคือ
ถ้วยเอาเยอะ
ฮะ
เอาเยอะมาถ้วยนะ
ถ้วยมันยังอยู่
บ่ใส่ก็ได้ครับ
บ่เอานอนเก่าหั่นล่ะใส่เลย
โอ๊ย
ร้านไหนร้านบ่ทันบ่ได้
ขันแน่นๆในเด้อตัดขาตาพี่ โอ้ไม่ปัญญังบานี่อ่าน
วันนี้จากเกียงจากสร้างเพลงกินเต็ก
แม่นอยู่มันยันสั่งอีหลีได้อพวกเครื่องนี่ ท่านนี้จะมือสั่งแล้วเป็นไปโลด เอา โอ้ได้
แต่ก่อนนี่บ่มีเป็นสิ
เครื่องมันพัง มัน not sound good แล้วฮันนี้ this one motor
แต่ว่า
not sound good แดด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 
ตัวเขานอกๆนี่เห็น
Yeah.
แม่นตัดอันใหญ่โพดบ่ตัดชิ้นใหญ่โพด
Well, it's a motor that just sees, <laughs> so
แต่ว่าปีแล้วเมื่อวานนี่ดันใส่กับ ผม
it's on its last leg. <laughs>
ลำสั่งลำสิ่งลำยัง
It just went
แม่นแกตัด ชิ้นใหญ่โพดบ่
because it didn't have any oil.
อย่าตัดชิ้นใหญ่หลายก็ดูแลมันเนี่ยมันเฒ่าหรอก
เทิงคอยกันก็ได้ หลายเที่ยก็จะมาเอาน้ำซะดอก
เทื่อหน้าซ่อมบ่ได้เลยดิน้องเขาว่า ได้โดนนี่หรอกว่า เปลี่ยนข้าวบูล่ะ ได้เป็นปี
แต่ถ้าได้เขา ตัดไปรถว่ายาก
อย่าตัดชิ้นใหญ่หลาย ดูแลมันเนี่ย
ไปคนดีๆท่านไหนก็พ้นนอกนั่นตัวนี้ ท่านไหนอันนั้น ในพระตังมัน ยังว่าบ่เอาอยู่บ่ 150หรือ40แล้วพ้นรถให้แล้วบ่
ฮะ
ใบ
Change คาบูนี่ 1 380 and
10กว่าอันแล้วครับ
380 and 150
อันซื้อไม้ซื้อไม้ซื้อไม้บาทนี่ก็พอ
คาบู change new คาบู
Yeah,
เลยผล
yeah, but the motor's gonna seize.
2 ปี นี่ละผลเอาบัตร
Yeah, not ติดติดติด not sound good แล้ว
ซื้ออันนั้น ไป
Yeah,
แบด
ลูกหมูไปผลเอาบัตร
it's been used for 10 years, so.
แต่
แม่พ่อมีหมองฝนอยู่เด้
เอาก็จะมาซื้อไปผลเอา
675 บาทครับผม
ฮะ
675 บาทครับ
รวมน้ำมันเครื่องน้ำมีบ่น่ะ
รวมรวมแล้วครับ
อ๋อ
เอ้าคือเฮียแล้วเนาะบาท
โอ้ย ดีแต่เพิ่นลม ลมมันล่ะโอ้ยอย่าเฮ็ดเงี้ยละแม่แห้งแพง
ค่ะมานี่ค่ะ
เดี๋ยวผมรวมยอด
โอ้ยังบ่รวมยอด โอ้
675
680 I think so 600อันนั้น380แล้วก็นี่150ค่าซ่อมน้ำบ่
ตามบิลเลยครับผม
ตามบิลเลย
บ่มีเอาผมเข็นเข้ามาอยู่เรื่อย
ไอ้อย่างใบตัว 140 คาเมล
ประหยัดน้ำมันบ่เกิน เอาสมสองที
All right,
อ้าว
บอกไว้ก่อน
675 80
แต่เครื่องมันทำบ่ได้ดอก
เท่าไหร่ก่อนนะครับ 600อะไร
75
ประหยัดน้ำมันบ่เกินผสมสองที
โอ้
ดิซีไพ
เคียงสองที่อันนี้
Yeah.
บ่มันบ่ได้สม
เคียงผสมสองที่ ฮะ
ปกติบ่ได้สมสองที
ห้วย
เอาไปสมใส่
เป็นหยังคือเอาไปสมใส่บ้าน
บ่จักเขาก็บ่ถามนี่แหละ
คือของพ่ออีบอกว่าคือกันคนละนั่น
คือกัน ของพ่อก็บ่ได้สมสองที่
อันนี้ก็บ่ได้สม
อ่า
เขาสมสองที่ใส่
โอ
วันนี้มันก็เลยจะมันเป็นแบบใด
้ มัน
เสร็จแล้วนะคะ we done เอาขอเปิดก่อน
ใส่หมวกเขามันนะ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ด
เออ เบิ่งรถเขามาเสียวไปเด้ ย่างหงายหลายน้ำมันเสียออก อย่าให้ลืมซื้อน้ำมันเด้อบ้านน่ะ
เออเดี๋ยวไปซื้อน้ำกันนี่นะ พอยืนห่างๆมันจะบ่เห็น
คันยืนใกล้บ่เห็นบ่ ใส่หมวกกันแล้วบ่
โอ้ย
อ่าน
Okay.
โอ้โอ้โน
แต่งใส่ยาก เดี๋ยวเอานี่ก่อนนี่ ไปฝนได้เขา กับอันไปซื้อไม้จัง
ไป wait in the car. I wait for oil little bit time ปะ
ไป 140
ฮะ
เอาพื้นเขาซื้อกัน ไป
ถ่านในรถมันยังเย็น
ไปเกิด
เดี๋ยวเอาน้ำทานน้ำมันเครื่องก่อน โอเค we done. Okay, everyone, we done everything. Okay, you like คลิปนี้ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.